สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคน มากินข้าวจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ข่อยได้ขั่วเครื่องในไก่ มันบ่แม่นขั่วดอก มันสิเป็นแกงแล้ว ซดน้ำ อยากกินซดน้ำฮ้อนๆ บัดทีนี้เผ็ดๆ ว่าตำบักพริกใส่อย่างหลาย เผ็ดแฮงพี่น้อง มาเด้อ ลืมบอก บักนัด ผัวก็เอาอีหยังมาโชว์ Not see. Cannot see. ผัวก็เอาผลไม้มาโชว์ บักนัด ข่อยซื้อมาอั่นพี่น้อง ข่อยแนมเห็นมันเหลือง มันเป็นตาแซ่บ คิดอยากกินบักนัด มันเป็นตาหวาน แต่ว่าบ่รู้ว่ามันสิหวานอยู่บ่ เห็นนั่นเขาเจ้าเอามาตั้งขายอะ มื้อใดก็หมดแหม มื้อใดก็ขายหมดน่ะ หลายๆ อะ เป็นกองจุนพูน ขายหมดทุกมื้อ ข่อยก็เลยซื้อมาลองกินเบิ่งว่ามันสิส้มหรือมันสิหวานเนาะ จักพันธุ์อีหยังบุนี่ เอาอันนั้นมันถิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง ราคาอัน 2 เหรียญนี่ 2 เหรียญอัน 60 บาท 60 บาทจ้ะ มาเด้อ มาเด้อ มากินข้าวนำกัน หิวข้าวแฮงจ้ะ แบบบริการ คนบริการ บริการดีดี บ่ถามว่าเฮาสิกินหรือบ่กิน อิหยังก็ได้ แซ่บแซ่บพี่น้อง <coughs> โอ้ย คาคอ ซดน้ำ บาดคอลงไปเลยมา
Take a small bite of the hab, the orange hab. Now that it's dried out, it's a little sweet. Since you're eating rice, just take a little nibble off of it. Don't stick the whole thing in there. Small little bite.
No.
It's sweet and hot.
อ๋อ หาแต่เนี่ยมาลอง <coughs> วะ ซดน้ำมันหานคอ มันฮ้อน ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ดนะพี่น้อง <coughs> แต่ที่นี่ข่อยเป็นคันคอ คันคอไอ เลยกิน อยากกินเผ็ดๆ ฮ้อนๆ จั่งซี้นะ
One got away. One got away.
ผัวก็ยืนเบิ่ง เอาใจซอย
Show him my handsome haircut.
ไปตัดผมมาใหม่ ตัดผมมาใหม่เป็นเลยอยากมาโชว์ความหล่อเพิ่น
สวัสดีครับ
ปกตินั่งสิบ่ค่อยอยากออกกล้อง เพิ่นสิบ่ค่อยอยากออกกล้อง ถ้าเพิ่นบ่หล่อเพิ่นบ่ออกกล้องนะ อยู่วันไทย
I eat all.
Good.
No food, no food for you.
Bye.
I eat all. No, no, mine.
Have a lot. Try
<laughs>
eat. เว้าซื่อๆ เว้าซื่อๆบ่กินดอก <coughs> ไตไก่ Chicken จักเขาเอิ้นอีหยังภาษาอังกฤษ ไตไก่ เพิ่นซิมเพิ่นกินน่ะ กินเทื่อหนึ่งเพิ่นไปคายถิ่ม แต่กี้ข้อยทอด เอาสอกข่อยซ้อนนี่ลมก็มันบังข่อยอะ
For taste.
มันตั้งมาบังหน้าคน มาบังความสวยคนหมด เอาตาข่อยก็เป็นเหลืองๆสิพี่น้อง หน่วยตาเห็นไหมเป็นเหลื่อมๆ เลมอนแก๊ส ตกยางเงาจากข่อยเฝ้า ภาษาอังกฤษเอิ้นว่าเลมอนแก๊ส
What does that mean?
I am hurry.
Mm. Is it hot? Spicy.
ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อน จนที่ไหนว่าสิมาเว้าเรื่อง คือสิเว้าบ่ได้ดอก บ่มีเวลาแล้ว มันไปแล้ว5-6 นาทีแล้ว เดี๋ยวกินแล้วสิมาเว้า เกี่ยวกับสายฝอคือเก่าล่ะ เผ็ด
You gonna sing your song?
ฮะ
You gonna sing a Christmas song?
<laughs>
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey.
เขาว่าร้องเพลงตอนกินข้าวมันบ่ดีเขาว่าที่ไม่ให้ร้องเพลงตอน กินข้าว
You gonna show them the Christmas lights?
เนาะ
No?
เออข้าวเหนียวติดมือจ้ะ
I want to show them the Christmas lights.
โอเค ไปแล้วพี่น้อง สวัสดีจ้า
Christmas lights. Pretty.
แค่เนี้ย เป็นเพิ่นอยากโซ่ภาษาซ้ำนี่ก็อยากโซ่มีแค่นี้ เอากล้องกระยับมาบ่คือเก่าเด้บัดทีนี้
Oh, don't forget, you have cake. Cake. Ooh.
เพิ่นเฮ็ดเค้กมาให้ข้อยกิน เออเพิ่นก็กินไปแล้วล่ะครึ่งหนึงแล้ว
I made.
เอาแต่เนี่ยมาโซ่ภาษาซ้ำนี่ก็มาโซ่
You make joke about me.
อยู่บ้านเพิ่นสอนให้ข่อยร้องเพลง Jingle Bell Jingle Bell
Jingle bell, jingle bell.
เพิ่นฮู้เพิ่นถามข่อยว่าเธอฮู้บ่ว่า Jingle Bell มันหมายความว่าอีหยังมัน นะ
And you sing Rudolph. Huh?
หืม
Rudolph the red-nosed reindeer had a very shiny nose, and if you ever saw him, you would even say it glows. All of the other reindeer
โอ้ เนาะ
used to laugh and call him names.
ข้าวเหนียวติดมือจัง จัดไป ผมว่าเพิ่นถามข่อยว่าเธอจะบอกว่า Jingle Bell มันหมายว่าอีหยังวะ ข่อยว่าบ่ฮู้
Jingle bells, Batman smells, Robin laid an egg.
ข่อยว่าบ่ฮู้มันแปลว่าอีหยังมันหมายว่าอีหยังข่อยว่าจั่งซี้มันหมายถึงกระดิ่งเพิ่นว่า ไอ้พอสั่นกระดิ่งกระดิ่งกระดิ่งเวลาเฮาย่างก็สิมีเสียงกระดิ่งกระดิ่งกระดิ่งเป็น jingle bell jingle bell จังซี้นะ
It's the Christmas spirit. See, you gotta have Christmas tree.
<laughs> โอ้ย
Christmas tree. Eat. You eat with Christmas tree.
คนมาบังก็ปล่อยไว้เมิดจ้ะพี่น้อง
You look like you have a big Christmas tree.
เวลาตัวน้อยๆก็เอามาโซ่เนี่ยจ้ะต้นคริสต์มาสบ่ค่อยมีแต่เด้งบ่ซื้อจ้ะมีแล้วซ้ำนี่ล่ะบ่ซื้อเปลืองเงินจ้ะเอาต้นน้อยๆนี่ล่ะไอ้ไฟว่าเพิ่นโซ่นั่นเพิ่นไปถ่ายหมู่โชว์หมู่เจ้าน่ะแม่เพิ่นซื้อให้เด้นั่นเออพวกหมู่ข่อยนี่บ่มีอิหยังแบบว่าไม่ตื่นตาตื่นใจนะพี่น้องคือว่าบ่ค่อย
Chup chup.
แบบว่าคืออันนี้หยังล่ะ
Chup chup.
ก็ให้อยู่ให้ความสำคัญอยู่แต่ว่าหั้นบ่ค่อยซื้อ
Chup chup.
จุ๊บ จุ๊บ
Chup chup. Chup. Chup chup.
ว่า
Chup chup.
จุ๊บจุ๊บ
Chup.
พี่บ้า
Piva, is that crazy?
<laughs> How you know? <laughs>
Piva?
Yeah. What mean? What do you mean? พี่บ้า
Very mean to me. I think other women there want to come meet me and treat me good.
ผีบ้า Man you good.
Good?
Yeah.
Oh no, I think it means you're crazy. <laughs>
<laughs> No ก็บ่เคยสอนเราเด้พี่น้องก็บ่เคยสอนเราเด้ว่าผีบ้าหมายถึงว่าอิหยังเพิ่นเดาอีหลีก็บ่เคยสอนอีหลีเวลาข่อยเว้าเวลาข่อยจ่มให้เพิ่นจั่งซี้ข่อยว่าแม่นผีบ้าแท้น้อจั่งซี้ <laughs>
It's okay. I start my own Facebook. I sing and dance. I talk about how crazy and Lazy ma, 'cause
เวลาผัวอยู่นำนี่พี่น้อง กินข้าวบ่ค่อยแซ่บ <laughs> นี่ดีเด้ แบบว่าคือจั่งมันมีคนมาจ้องจับผิดมาจ้องแบบว่า เวลาเรากินจั่งซี้นะ มันอารมณ์เราบ่ไปนำมันการกินว่าซั่นเถาะถ้าอยู่กับผัวอีหลีเด้เป็นบ่หมู่เจ้า แบบว่าเราสิกินแบบเสียงดังแบบเราก็บ่ได้เพิ่นอยู่นำจั่งซี้ก็มันเป็นบ่สะดวกว่าซั่นเถาะมันก็เลยเป็นกินบ่แซ่บน่ะพี่น้อง ข้อยเฮ็ดกับข้าวแล้วเพิ่นบ่อยู่เดะ ดีแต่ว่าข้อยบ่ได้ใส่ปลาแดก ข้อยใส่แต่รสดีกับน้ำปลา เพิ่นไปทำงาน เพิ่นไปทำงานเพิ่นสิไปฮอดที่ทำงานน่ะล่ะ เบิ่งมื้อผิด บ่ได้แท้มื้อนี้เพิ่นหยุดเพิ่นไปเฮ็ดมื้ออื่นเพิ่นไปฮอดที่ทำงานแล้วเพิ่นกลับมาใหม่ข้อยเฮ็ดกับข้าวเพิ่งแล้วกำลังสิมาตั้งถ่ายวิดีโอ เปิดประตูเข้ามา ที่โตบ่ได้ใส่ปลาแดก ว่าสิเฮ็ดคลิปวิดีโอกินข้าวแซ่บๆกับไอ้ขั่วเครื่องในไก่ว่ะ ผัวมาอยู่นำซ้ำบัดทีนี้โอ้ เบิ่งมื้อผิดเพิ่นว่า อันมื้อนี้ฉันหยุดมื้ออื่นพู้นฉันจั่งได้ไปทำงานเพิ่นว่าโอ้จะแม่นผีบ้าน้อว่ะ ข้อยกำลังตั้งวิดีโอ เตรียมสิเว้าแล้ว มาเคาะห้องพี่น้อง ข้อยเสียอารมณ์เลย กินข้าวบ่แซ่บ เพราะว่าเพิ่นสิคอยจอบเบิ่งเรากินนะว่าเรากินแบบบ่มีมารยาทนะพี่น้อง กินแบบเสียงดังก็เจ็บๆบ่มีมารยาท แต่กี้เพิ่นเว้าให้ข้อยเด้ เพิ่นเว้าใส่ต่อหน้าเลยเด้ตั้งแต่กี้ ข้อยก็เครียด ข้อยเครียดข้อยว่าถ้ามีคนเว้าให้ข้อยจั่งซี้ข้อยเครียดนะพี่น้องจนว่าได้ผิดกัน เพิ่นว่าเธอคือกินข้าวบ่มีมารยาทว่าซั่นเสียงดังจ๊อบๆแจ๊บๆเพิ่นว่าจั่งซี้ ข้อยแฮ่งเป็นคนเครียดไวบัดทีนี้ โอ๊ยเครียดให้จนข้อยไห้จนข้อยเซากินข้าวเลยพี่น้อง ข้อยอิ่มเลยจ้ะข้อยหิวๆข้อยอิ่มข้อยเซากิน ผิดกัน เพิ่นก็เลยว่าเพิ่นก็เลยมาขอโทษเพิ่นว่าต่อไปฉันจะบ่เว้าดอกเพิ่นว่า มันก็กินจั่งซี้ไหนแต่ไรพี่น้อง มันก็บ่ได้น่าเกลียดขนาดนั้น แต่ว่าเขาจะกินแบบว่า เขาจะกินแบบบ่อ้าปากกินน่ะ บ่อ้าปากกิน กินแบบเคี้ยวแบบค่อยๆเบาๆกินน่ะ สามีข้อยนะ แม่นข้อยกินแบบนี้เพิ่นรับสภาพบ่ได้ แต่ว่าข้อยก็แม่นความเขาว่าอยู่นั่นล่ะ แต่ว่า กะปรับ กะสิปรับ เวลาอยู่เขาก็ปรับอยู่จ้ะ ปรับแบบว่าบ่กินมูมมาม บ่กินเสียงดังซี้นะ แต่ว่าเวลาเฮ็ดวิดีโอเนาะ ก็อยากกินแบบว่าใส่อารมณ์จั่งซี้นะ มันจั่งแซ่บพี่น้อง เหลืออยู่นั่นเคิ่งหนึ่งก็สิห่อไปกินมื้ออื่น ห่อไปกินที่ทำงานจ้ะ กับนึ่งข้าวเหนียว ข้าวเหนียวสิหมดแล้ว เดี๋ยวสิมาข้าว เหนียว ข้าวเหนียวก็ติดมือคักคัก ข้าวเย็น โอ้ย ข้าวเย็น เขามาไว้ตั้งแต่เช้า มันก็เลยเหนียวแฮง เอาส่ำนี้เนาะจ้ะ มาพ้อกันในคลิปหน้า กะบ่อยากเว้ายาว ขนาดส่ำนี้ก็ยาวแล้ว สิ 20 นาทีแล้ว มาพ้อกันในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อจ้าเด้อ ไปแล้วค่ะ มือข่อยยามใดก็บ่ถึงจักเทื่อพี่น้อง เดี๋ยวข่อยลุกก่อน มือสั่น โอ้ โอ้ แฮงลุกยาก เอ้า